สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมโดยประมาณ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรก และก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาการพยากรณ์นะคะ เราขอประชาสัมพันธ์สั้นๆสักนิดหนึ่งค่ะสำหรับท่านที่กำลังมองหานะคะ ว่าปีนี้ตั้งใจจะเพิ่มทักษะความรู้อะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง โหราศาสตร์ไทยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้ค่ะ เรียนเพื่อใช้วางแผนชีวิตตัวเองกันนะคะ ส่วนเรื่องของการต่อยอดก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไป ห้องเรียน S Sister นะคะ ปีนี้เราจะเปิดสอนกันค่ะ ซึ่งตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วสำหรับท่านที่สนใจ หลักสูตรนี้นะคะ เหมาะสำหรับท่านที่ไม่เคยมีพื้นฐานการเรียนโหราศาสตร์ไทยมาก่อนเลย และถัดจากหลักสูตรนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้วิธีการนำไปใช้แล้วก็เทคนิคต่างๆ ที่เราใช้งานจริงนะคะ เริ่มฝึกการพยากรณ์กัน วิธีการสมัครเข้ากลุ่มตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ บนหน้าจอมือถือของคุณน่าจะปรากฏภาพตามนี้นะคะ ตรงกลางนะคะจะเห็นว่ามีปุ่มทึบสีดำเขียนว่าจอยค่ะ กดเข้าไปที่ปุ่มนี้ได้เลย ตอนนี้จะเปิดอยู่2กลุ่มที่สมัครได้นะคะ ก็คือผู้สนับสนุนใจดี ตรงนี้เป็นน้ำใจจากผู้ฟังล้วนๆเลยค่ะ ที่สนับสนุนช่องเดือนละ 50 บาท และขอถือโอกาสนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะ และพอเลื่อนลงมาจะเห็นว่ามีกลุ่มผู้สนใจเรียน ตรงนี้จะมีคลิปวิดีโอเก็บความรู้เบื้องต้นค่ะ ลงไว้เฉพาะสำหรับสมาชิกเท่านั้น คุณลองเข้าไปฟังเนื้อหาหรือว่าทิศทางการสอนก่อนก็ได้นะคะ ว่าใช่ทางที่เหมาะกับคุณหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้นะคะ สามารถยกเลิกสมาชิกได้ในเดือนถัดไปเลยค่ะ ไม่มีข้อผูกมัด ถ้าดูแล้วไม่เหมาะกับคุณ แต่ว่าถ้าดูแล้วไปต่อได้ เราจะได้เจอกันในห้องเรียนออนไลน์นะคะ อยู่ที่ไหนคุณก็สามารถที่จะเรียนได้ค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ไว้เท่านี้ก่อน เข้าสู่เนื้อหาการพยากรณ์กันเลยค่ะ ลัคนาราศีธนู ภาพรวมของดาวนะคะ มีผลถึง 14 มีนาคม จะไปเข้มข้นอยู่ที่ 2 ตำแหน่งค่ะ ก็คือภพสหัชชะ และก็ภพพันธุ ซึ่งมีดาวเข้าไปกระตุ้นนะคะ ถึง 3 ดวง นี่เป็นตำแหน่งของอู่ข้าวอู่น้ำของคุณค่ะ หน้าที่จะต้องมีเรื่องในบ้าน ความเป็นอยู่ในครอบครัวนะคะ หรือว่าที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ ที่คุณจะต้องเข้าไปเป็นธุระจัดการ และพวกคุณนะคะก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีค่ะ ที่ช่วงนี้มีดาวแข็งแกร่งพร้อมกันหลายดวงนะคะ ซึ่งคุณอาจจะรับรู้ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรค่ะ แต่อยากให้ทราบไว้นะคะว่ามีสิ่งที่ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาอยู่ ในด้านที่ดีนะคะก็หมายถึงการได้สะสางปัญหาสิ่งที่ค้างค้าง และสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับตัวเองไปพร้อมๆกัน อีกทั้งนะคะ ดาวพฤหัสดาวประจำราศีของคุณ ก็มีสถานะที่ดีขึ้นค่ะ เปลี่ยนจากแดงมาเป็นเหลืองแล้วนะคะ เริ่มที่จะกลับมามีการขับเคลื่อนตัวเองได้มากขึ้น อะไรที่สะดุดติดขัดชะลอตัวหรือว่าที่ดึงจังหวะรอโอกาส ช่วงนี้ก็น่าที่จะเริ่มมีความคืบหน้าบางอย่างเข้ามาให้ได้เห็น ต่อให้ดาวจะยังคงอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคปัญหาก็ตามค่ะ มาถึงตอนนี้ก็คงไม่เท่าไหร่แล้วนะคะ สำหรับผู้ฟังใหม่นะคะ สีที่แตกต่างกันของดาวแต่ละดวง เปรียบได้กับไฟจราจรเลยค่ะ ดาวมีทั้งที่ขับเคลื่อนได้ มีทั้งที่ชะลอตัว แล้วก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ ตรงนี้นะคะจะมีอิทธิพลต่อการให้ผลของดาวดวงนั้น และที่มีความคล่องตัวที่สุดในที่นี้ก็คือดาวเสาร์นะคะ มีสถานะที่เป็นสีเขียวอยู่ดวงเดียวเลย ซึ่งเป็นดาวการเงินการทำมาหาได้ของคุณด้วย เกณฑ์ของการที่จะมีลาภผลทางการเงินบางอย่างเข้ามาค่ะ ทั้งที่เป็นการทำมาหาได้ด้วยตัวเอง หรือว่าได้รับการช่วยเหลือการหยิบยื่นเอื้อประโยชน์บางอย่างนะคะ ให้โอกาสให้งานทำหรือว่าขออนุมัติอะไรไว้ก็มีทิศทางในด้านที่ดี องค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะ ก็จะทำให้สภาพคล่องทางการเงินของคุณมีการขับเคลื่อนได้ อย่างน้อยก็มีเงินหมุนค่ะ ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบา อีกทั้งก็มีโอกาสที่จะได้ทำเอกสารหรือว่าข้อตกลงทางการเงินบางอย่าง เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ เป็นการเจรจาต่อรองตกลงในเรื่องของงานก็ได้นะคะ แล้วก็นำมาซึ่งลาภผลทางการเงินตามมาภายหลัง หรือไม่นะคะ คุณก็ได้รับมอบหมายงานเพิ่มมีรายได้เพิ่มตาม แต่ถ้าถามว่าจะได้มาแบบง่ายๆไหม ก็คงไม่ใช่ค่ะ เพราะถึงอย่างไรนะคะ เขาก็เป็นดาวบาปเคราะห์ ยังไงคุณก็ต้องออกแรงต้องทุ่มเท อีกทั้งดาวประจำราศียังคงอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคความท้าทาย เริ่มที่จะมีทิศทางที่ดีตรงที่เริ่มกลับมาขับเคลื่อนได้นี่แหละค่ะ บางคนก็อาจจะอยู่ในโหมดของการต่อสู้ การแข่งขัน การประมูลงาน มันจะมีเหตุให้คุณจะต้องผลักดันทำบางอย่างก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ลาภผลตามมาภายหลัง ไม่ใช่ว่าจะเข้ามาแบบง่ายๆซะทีเดียว หรือนะคะ ถ้าคุณเป็นพนักงานที่มีรายได้มีเงินเดือนที่แน่นอน จะทำมากทำน้อยก็มีรายได้เท่าเดิม เกณฑ์นี้นะคะ คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงบางคนค่ะ มีเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าการทำอะไรร่วมกันเป็นภาระบางอย่างนะคะ ที่ต้องรับผิดชอบ คนที่อยู่ในสายงานที่ต้องสื่อสารประชาสัมพันธ์ การโฆษณานักข่าวหรือว่าตัวแทนนายหน้า การคมนาคมขนส่งจะมีความโดดเด่นนะคะ มีการขับเคลื่อนในเรื่องของการเงินที่ดีค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือ การขับเคลื่อนทางการเงินนะคะของพวกคุณในบางเรื่อง จะมีบุคคลที่2ที่3เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไม่ใช่เป็นการทำอะไรแต่เพียงลำพังซะทีเดียวค่ะ มีการช่วยเหลือพึ่งพาทำร่วมกัน รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เพราะว่าอีกไม่นานนะคะ ดาวเสาร์ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ เขาก็จะย้ายเข้าภพพันธุนะคะ ในเดือนพฤษภาคม ดาวยังคงมีความแข็งแกร่งต่อเนื่อง และมีทิศทางในด้านที่ดีหลายประการรออยู่นะคะ แต่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังเลือกทำกันอยู่ตอนนี้นี่แหละค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าการที่จะได้อะไรจากดาวเสาร์ต้องเข้ามาพร้อมกับความกดดันบางอย่างค่ะ หรือต้องทำเรื่องยากก่อนจึงจะมีอานิสงส์ที่ดีตามมา จังหวะนี้นะคะ คุณควรให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวให้ถูกต้อง อย่าไปเสียเวลากับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆระหว่างทางค่ะ ที่มันจะทำให้คุณเสียโอกาสในด้านที่ดีไป เก็บพลังงานไปใช้กับเรื่องที่จำเป็นนะคะ และพอตัดภาพมาที่ดาวอังคาร มีสถานะที่เป็นสีแดงอยู่ดวงเดียวเลยเหมือนกันค่ะ บางคนก็อาจจะตัดสินใจเรื่องบางเรื่องยังไม่เด็ดขาดดีนะคะ เหมือนกับว่ากลับมาอยู่ในจุดที่มีความลังเล หรือว่ากำลังชั่งใจกับเรื่องบางเรื่อง หรืออย่างน้อยนะคะ คุณก็จะได้พักหายใจหายคอกับเรื่องบางเรื่องเป็นการชั่วคราว ย้ำนะคะว่าชั่วคราว ซึ่งส่วนหนึ่งนะคะที่คุณรับมือกันอยู่ตอนนี้ มาจากผู้อื่นเป็นผู้นำพาเข้ามาค่ะ บางอย่างบางเรื่องก็เป็นเรื่องเก่าๆเดิมๆนะคะ ที่ยังไม่สามารถจะปิดจบเด็ดขาดได้ เพราะว่าเกณฑ์นี้นะคะก็ไม่ต่างอะไรกับการที่จะกลับไปอยู่กับเรื่องเดิมๆคนเดิมๆ บางอย่างบางเรื่องคุณยังไม่สามารถจะก้าวข้ามผ่านไปได้สักทีเดียว และก็อีกความหมายหนึ่งนะคะ คือเรื่องที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคร่วมทุกข์ร่วมสุขกับใครบางคนค่ะ จะมีบางอย่างที่คุณซุ่มทำหรือว่าวิ่งเต้นอยู่แบบลับๆไม่เปิดเผย อีกทั้งนะคะ เรื่องที่ไม่คาดคิดก็สามารถเกิดขึ้นได้แบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ระวังเรื่องของการคบคนไว้ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ เพราะก็จะมีทั้งที่เข้ามาส่งเสริม แล้วก็มีเจตนาอื่นแอบแฝง และในด้านที่ดีนะคะ บางคนได้เครือข่ายสังคม connection ในต่างแดน ได้เพื่อนคนรู้จักใหม่ๆเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ ไปรู้จักกันบนโซเชียลออนไลน์ หรือว่าได้ทีมงานใหม่ๆนะคะ ที่คุณจะต้องไปประสานงานติดต่อร่วมด้วย ทำให้เครือข่ายคนรู้จักของคุณก็จะกว้างขวางมากขึ้น และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครประกอบอาชีพด้วยความสุจริตยุติธรรม มีจรรยาบรรณนะคะในวิชาชีพของตัวเอง ที่พูดประเด็นนี้นะคะ ก็เพราะเราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งค่ะว่า ทุกลัคนาราศีนะคะ ย่อมที่จะต้องมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดี มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป สำหรับคนที่เลือกทำในสิ่งที่ถูกที่ควรนะคะ จะมีความเจริญรุ่งเรืองมีอานิสงส์ที่ดีบางอย่างเข้ามาให้คุณได้เห็น เพราะว่าตำแหน่งของภพพันธุนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการสร้างรากฐานความมั่นคงแล้ว มีดาวพฤหัสเป็นตัวแทนค่ะ ซึ่งก็คือดาวประจำราศี ตัวคุณก็เหมือนเป็นเจ้าที่นั่นแหละค่ะ ทำดีมากน้อยยังไงก็ย่อมอยู่กับตัวคุณเองนะคะ ฉะนั้นอะไรที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องความดีงาม คุณไม่ต้องไปกังวลเรื่องของผลลัพธ์ค่ะ แค่รักษามาตรฐานที่ดีของตัวเองเอาไว้ ไม่ส่งผลวันนี้ก็ส่งผลวันหน้า และสิ่งที่มีความต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธเขาเพิ่งจะได้แยกออกจากกัน เพิ่งจะย้ายออกจากภพกระดุมพระนะคะ กระเป๋าสตางค์ของคุณ หลายๆคนนะคะ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด หน้าที่จะมีการใช้เงินไปกับการต่อยอดอะไรบางอย่าง หรือว่ามีงานพิเศษมีงานเพิ่มนะคะ มีรายได้เพิ่มตาม หรือว่าพบช่องทางไอเดียอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของการทำมาหาได้ หรือว่ามีการเจรจาต่อรองอะไรในเรื่องของผลประโยชน์ อย่างน้อยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา จับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ คนที่มีรายได้ประจำกับคนที่มีรายได้ไม่แน่นอน คุณย่อมได้รับผลที่แตกต่างกันอยู่แล้ว โดยเฉพาะนะคะ คนที่เปิดช่องทางการเงินไว้หลายๆทาง ทำมากคุณน่าจะต้องได้มากค่ะ แต่หลังจากนี้นะคะ ดาวพุธดาวการงานของคุณ ภายในเดือน2เดือนนี้นะคะ จะเดินหน้าถอยหลังสลับไปมาค่ะ การทำอะไรร่วมกับผู้อื่นนะคะ บางทีก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ซะทีเดียว แต่ก็ไม่ถึงขั้นส่งผลเสียร้ายแรงหรอกค่ะ แค่ว่าบางอย่างบางเรื่องมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ควรจะเป็น มีความคลาดเคลื่อนบางอย่างเข้ามาให้ได้เห็น ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคาดหวังมากนะคะ และถ้าเป็นเรื่องสำคัญก็ควรทำล่วงหน้าหรือว่าเผื่อเวลาไว้ ขับเคลื่อนได้ค่ะ แต่ว่าจะทำได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป อีกทั้งนะคะ ก็เป็นเกณฑ์ของการได้รับการหยิบยื่นเอื้อประโยชน์จากใครบางคน เป็นการให้โอกาสให้งานทำ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะ หุ้นส่วนหรือว่าคู่ค้าของคุณก็จะเข้ามาในรูปแบบของการเกื้อหนุนกันค่ะ และในอีกความหมายหนึ่งก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวนะคะ จะมีการช่วยเหลือกันแก้ปัญหาบางอย่างร่วมกันในบ้าน โดยภาพรวมของคุณนะคะ มีการขับเคลื่อนการทำงานที่ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ จะมีติดขัดอยู่บ้างนะคะ ตามสภาพเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ แต่ก็ยังถือว่ามีการขับเคลื่อนได้ แต่ก็อาจจะมีเรื่องในบ้านคนในครอบครัวนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้คุณเป็นห่วงเป็นกังวลหรือว่าลำบากใจได้อยู่ ตรงนี้ขอให้อดทนนะคะ อย่างน้อยก็รอให้ดาวพฤหัสย้ายออกจากภพอริไปก่อน จังหวะนี้ยังทำได้แค่ประคับประคองค่ะ ฉะนั้นอย่าไปโฟกัสที่จุดอ่อนมากจนเกินไป มาโฟกัสที่จุดเด่นของพวกคุณนะคะ ในช่วงนี้ก็คือเรื่องของการทำมาหาได้ จังหวะนี้บางคนอาจจะได้ทำงานมากกว่าหนึ่งหน้าที่ หรือมากกว่าหนึ่งอาชีพ บางคนก็ต้องเข้าไปทำงานของตัวเอง แล้วมีกิจการของครอบครัวที่ต้องช่วยดูแล การได้สืบทอดตำแหน่งหรือว่าสืบทอดกิจการ หรือบางคนเริ่มที่จะผันตัวนะคะมาเป็นนายตัวเองค่ะ เริ่มที่จะจับงานให้หลากหลายมากขึ้นนะคะ หาที่เหมาะสมกับตัวเอง เป็นโอกาสที่คุณจะได้ใช้ประสบการณ์ความรู้ทำงานในรูปแบบต่างๆ ซึ่งถ้างานที่คุณทำนะคะ มีความมั่นคงอยู่แล้ว ก็ไปเน้นในเรื่องของการต่อยอด แต่ว่าถ้าต้องการผลลัพธ์อะไรใหม่ๆนะคะ ก็ลองทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคยดูบ้าง ทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ค่ะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังเรื่องของผลลัพธ์นะคะ หมายถึงในช่วงนี้ เริ่มปูรากฐานไปก่อน คุณจะเห็นความคืบหน้าได้นะคะ ว่าจะไปได้หรือไม่ได้ก็ช่วงกลางปีนั่นแหละค่ะ หลังจากที่ดาวใหญ่ย้าย โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ทำงานหลายๆคนนะคะ ส่วนใหญ่คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ คนจะมีหลายส่วนหลายฝ่าย เมื่อใดที่มีคนเยอะเรื่องก็จะเยอะตามไปด้วย ซึ่งก็จะมีทั้งด้านที่ดีและเสีย และอิทธิพลของดาวอาทิตย์นะคะ จะมีผลอยู่ในตำแหน่งนี้ถึง 14 มีนาคม เข้ามาส่งเสริมดาวเสาร์นะคะ ในเรื่องของธาตุ สภาพแวดล้อมรอบตัว เพราะว่าเป็นดาวคู่ธาตุไฟค่ะ ฉะนั้นเรื่องของความร้อนแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ มีเกณฑ์ของการได้เดินทางค่ะ ไปได้ทั้งระยะใกล้และไกล และอะไรที่เจรจาต่อรองกันไว้นะคะ ด้วยวาจาก่อนหน้านี้ จังหวะนี้ก็อาจจะมีความชัดเจนได้มากขึ้นค่ะ บางคนได้ทำข้อตกลง ทำเอกสารสำคัญ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ จังหวะนี้คุณได้เป็นได้ทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้นะคะ ถ้าเป็นลูกหนี้ก็เป็นประเภทที่มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือ หลายๆคนนะคะ สามารถเข้าไปในกลุ่มสังคมของคนที่มีการศึกษามีความรู้ ถ้าคุณจะเรียนเสริมเพิ่มเติมทักษะความรู้ให้กับตัวเองนะคะ คุณจะได้อาจารย์เก่งที่ปรึกษาดี มีโอกาสได้รู้จักคนใหญ่คนโตหรือคนที่มีตำแหน่งหน้าที่เหนือกว่า หรือถ้าคุณเป็นครูบาอาจารย์นะคะ เป็นฝ่ายที่ให้ความรู้อยู่แล้ว จังหวะนี้คุณจะได้ลูกศิษย์ลูกหาที่ไฟแรงค่ะ เหมือนจับปูใส่กระด้งสักหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณอยู่ในช่วงวัยที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆ คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางสายบุญนะคะ ได้รู้จักครูบาอาจารย์ที่น่าเคารพน่านับถือ คบผู้ใหญ่ดีกว่าคบเด็กนะคะในช่วงนี้ ต่อให้จะมีปัญหาขัดแย้งด้วยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูอยู่ได้บ้าง แต่ว่าถ้าคุณรู้จักการวางตัว เข้าหาให้ถูกจังหวะ เข้าหาให้ถูกคน ก็มีส่วนที่คุณจะได้รับการสนับสนุนผลักดัน บางจังหวะชีวิตเราก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการรับมือด้วยค่ะ ถ้าคุณกับเขายังคงต้องทำงานหรือว่าอยู่ในสังคมเดียวกัน เพราะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับมอบหมายงานยากให้ทำอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องพิจารณาให้รอบด้านค่ะ ว่าคุณได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่ทำ อย่างน้อยคุณต้องได้ทักษะความรู้เรื่องของคนรู้จัก อย่าไปมองในด้านลบแต่เพียงอย่างเดียว ซึ่งบางคนคุณมีลาภผลจากแดนไกลนะคะ หรือว่าแค่ได้เดินทางอันเนื่องมาจากการทำงานตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี ใครที่ทำงานอยู่ในบริษัทต่างชาติ ต้องติดต่อกับลูกค้าต่างประเทศ เรายังคงให้น้ำหนักไปในด้านที่ดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะพูดภาษาต่างประเทศได้หรือไม่ตรงนั้นไม่สำคัญค่ะ ถ้าอยู่ในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ ตรงนี้ยังได้รับอานิสงส์ที่ดีไปด้วย และที่เราทิ้งท้ายไว้นะคะในคลิปที่แล้ว ช่วงนี้คุณต้องรับมือกับอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูเพิ่มขึ้น เพราะทั้งดาวอังคาร ดาวเสาร์ และก็ดาวอาทิตย์นะคะ เขาอยู่ในองศาที่ส่งกำลังถึงกันค่ะ แล้วก็เป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งสิ้น เรื่องเดียวนะคะที่อยากจะเตือนก็คือเรื่องของผลประโยชน์ที่คุณทำร่วมกับผู้อื่น ถ้ามีใครเข้ามาพูดเรื่องเงินเรื่องทองในช่วงนี้ คุณอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปค่ะ จังหวะนี้มีเกณฑ์ของความไม่ซื่อสัตย์นะคะ หรือต่อให้จะไม่ได้โกหกแต่ก็อาจจะพูดไม่หมด ดูที่เจตนาเป็นหลักค่ะ และเราจะปิดท้ายกันที่ดาว3ดวงนะคะที่เข้าไปอยู่ในภพพันธุ ในที่นี้ดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์มีความแข็งแกร่งค่ะ และก็เป็นอีกหนึ่งคู่ดาวที่ส่งเสริมกันในเรื่องของธาตุ อันนี้เป็นคู่ธาตุน้ำนะคะ การขับเคลื่อนจะมีความคล่องตัวค่ะ อย่างน้อยนะคะ ความเป็นน้ำก็จะเด่นในเรื่องของการปรับตัวได้ง่าย สรุปนะคะสำหรับดาวชุดนี้ เราจะให้น้ำหนักไปที่ความพยายามของคุณบางอย่างนะคะ โดยที่จะมีคนรอบข้างเข้ามาช่วยผลักดันหรือว่ากดดันด้วย มันเป็นไปได้ทั้งสองทาง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แค่ต้องปรับจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองด้วยค่ะ ที่จะต้องมองทุกอย่างให้มันรอบด้าน ไม่ว่าจะกับเรื่องอะไรนะคะ ยังคงไม่ควรรีบด่วนสรุปเร็วจนเกินไป เพราะว่าดาวที่เข้ามากุมร่วมกันอยู่ตอนนี้นะคะ ล้วนแล้วเป็นเหมือนกับภาพลวงตาค่ะ สิ่งล่อใจ เข้ามาได้ทั้งเจตนาดีหรือก็มีวัตถุประสงค์อื่นแอบแฝง เป็นได้ทั้งการให้ความหวังหรือว่าเกิดขึ้นได้จริงนะคะ ตรงนี้คุณต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไป ซึ่งในตำแหน่งนี้นะคะ เรามีเกริ่นไปบ้างแล้ว ส่วนที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะตีความเป็นภาพรวม ซึ่งแน่นอนนะคะว่าความเป็นภพอริที่ติดตัวดาวศุกร์มา คือการสร้างรากฐานความมั่นคงย่อมต้องเกิดขึ้นค่ะ แต่ว่าเป็นรูปแบบที่คุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วย หรือว่ามีเรื่องยากความท้าทายเข้ามา ขึ้นอยู่กับว่าคุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร แต่ก็สบายใจได้อย่างหนึ่งนะคะว่า ดาวการเงินแล้วก็ลาภผลของคุณมีความแข็งแกร่ง ต่อให้คุณจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ แต่คุณก็มีเงินเก่าเงินเก็บมานะคะ มีอาชีพที่คุณยังสามารถประคับประคองกับภาระรับผิดชอบนี้ได้ เรื่องของความหนักเบาตรงนี้ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตของแต่ละคนจะไม่เท่ากัน และถ้าใครนะคะ สิ่งที่คุณกำลังซุ่มทำ ฟูมฟักเก็บตัวมาพักหนึ่งแล้ว จังหวะนี้ก็ต้องรีบแล้วค่ะ จะมีบางส่วนที่คุณน่าจะผลักดันเอาความรู้ที่คุณศึกษาปูรากฐานได้บางส่วนแล้วนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องรอให้มันสมบูรณ์แบบซะทีเดียวค่ะ ในช่วงที่ดาวเจ้าเรือนอริมีความแข็งแกร่งนะคะ การที่จะต้องทำเรื่องยากบ้างมันไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ ค่อยๆแก้ปัญหาเฉพาะหน้าลองผิดลองถูกไปด้วยก็ได้ แค่ว่าให้มันอยู่ในขอบเขตที่คุณรับมือได้ก็พอ เพราะว่านี่คือตำแหน่งของการสร้างรากฐานความมั่นคงค่ะ ถ้ามีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์หนี้สินเองก็ตามนะคะ คุณใช้วิธีการพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยนะคะ เพราะว่าดาวพุธกับดาวศุกร์ก็ส่งเสริมคุณในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาต่อรอง การที่จะฝ่าฟันเรื่องยากต่างๆนะคะ มันจะต้องมีเทคนิควิธีค่ะ มันจะมีเหตุที่คุณจะต้องผลักดันทำอะไรบางอย่างก่อนค่ะ เพื่อที่จะได้ลาภผลตามมา อีกทั้งนะคะ เกณฑ์นี้บางคนก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนบางคน ที่มีเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าภาระการเงินที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกัน เพราะว่าการกุมร่วมกับพระราหูบ่งบอกว่าจะมีบุคคลที่2ที่3นะคะ บางสถานะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หรือว่าเป็นเรื่องของเอกสารก็ได้ที่เข้ามามีส่วนในช่วงนี้ ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า เรื่องของการคบคน เรื่องของเอกสารสำคัญ คุณอย่าประมาท โดยเฉพาะถ้ามีเงื่อนไขข้อผูกมัดทางกฎหมาย มาดูเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ส่งท้ายเดือนแห่งความรักกันบ้างค่ะ ตรงนี้นะคะเราต้องใช้องค์ประกอบของดาวหลายๆดวงเข้ามาช่วยในการตีความ ซึ่งดาวตัวแทนเพศตรงข้ามคู่ครองคู่หุ้นส่วนของคุณคือดาวพุธ ซึ่งการใช้ชีวิตของเขาเองนะคะ ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ตรงนี้อาจจะยังหลายๆอย่างมันจะยังไม่นิ่งซะทีเดียวค่ะ ฉะนั้นจะไปคาดหวังหรือว่าเอาแน่เอานอนกับเพศตรงข้ามอาจจะได้ยาก คนที่มีคู่ครองคนรักนะคะ บางส่วนนะคะอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด คุณอาจจะต้องเป็นที่พึ่งพาให้กับเขานะคะในช่วงนี้ มีหลายอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านที่คุณจะต้องจัดการร่วมกัน ตรงนี้นะคะอาจจะทำให้คุณรู้สึกหนักใจอยู่ได้บ้าง ซึ่งสำหรับคนที่มีคู่ครองนะคะ เราจะไม่เข้าไปก้าวล่วงเรื่องในครอบครัวของคุณค่ะ การตีความตรงนี้เราจะเน้นที่คนโสดนะคะ หรือว่าคนที่มีคนคบคนคุย แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจน หรือว่าถ้าใครนะคะ คุณยังรักอิสระ หวงชีวิตความเป็นโสด ตรงนี้คุณก็ฟังผ่านๆไปก่อน ซึ่งจุดที่สำคัญนะคะ ที่มีผลกับทุกลัคนาราศี คืออิทธิพลของดาวศุกร์แล้วก็พระราหูนี่แหละค่ะ ที่เขากุมร่วมกัน ตรงนี้นะคะ ตำแหน่งต่างกันเรื่องราวก็จะแตกต่างกันไป ของพวกคุณนะคะ ดาวเข้าไปอยู่ในภพพันธุ ถ้าคุณมีความรู้สึกดีๆกับใครนะคะ คุณจะเป็นฝ่ายให้มากกว่าที่จะเป็นผู้รับค่ะ ตรงนี้เราหมายถึงหลายๆคนนะคะ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด และคนที่เข้ามาน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือไม่ก็อาจจะรู้สึกดีๆกับเพื่อน หรือว่ามีเพื่อนนะคะ เข้ามาขายขนมจีบ เกณฑ์นี้นะคะ เราพูดได้แค่ให้คุณได้ฉุกคิดเฉยๆค่ะ การตีความไม่สามารถที่จะพูดให้ตรงกับทุกคนได้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร จะว่ากันไปตามหลักเกณฑ์ที่เห็นแล้วกันนะคะ มองว่านะคะความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นความรู้สึกที่ฉาบฉวยค่ะ ด้วยตัวของดาวเองนะคะที่ยังเอาความแน่นอนอะไรก็ไม่ได้เลย อีกทั้งนะคะตัวดาวเจ้าเรือนดาวพฤหัสก็ยังคงเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคความยุ่งยาก ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงนี้คุณจะเหนื่อยค่ะ ที่แน่ๆนะคะทั้งคุณและก็เขายังไม่น่าที่จะสามารถให้สถานะที่ชัดเจนต่อกันและกันได้ ตรงนี้จะมีหลายเหตุปัจจัยนะคะ เราจะไม่ขยายความ ซึ่งแต่ละคนคุณย่อมที่จะมีเหตุผลอยู่ในใจกันด้วยตัวเองอยู่แล้ว ทิศทางมันอาจจะไม่ดูสดใสสักเท่าไหร่ในเรื่องของความสัมพันธ์ และด้วยอิทธิพลของดาวชุดนี้นะคะทั้ง3ดวง ก็คือความลุ่มหลงมัวเมาค่ะ ความใจอ่อนขี้สงสาร มีโอกาสที่จะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวได้ มีโอกาสที่หลายๆคนนะคะที่อาจจะใจอ่อนไปกับคนที่อายุน้อยกว่าได้ง่าย ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีปัจจัยของช่วงวัยอายุ แล้วก็สถานะของพวกคุณแต่ละคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไหนจะประสบการณ์ชีวิตแต่ละคนคุณก็ผ่านร้อนผ่านหนาวโชคโชนมาไม่เท่ากัน เราอยากขอแนะนำนะคะว่า เรื่องของความสัมพันธ์นะคะอย่าเพิ่งไปคาดหวังในเรื่องของการครอบครองค่ะ เพราะว่าคุณจะผิดหวังจากความคาดหวังของคุณเอง ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ดูคนดูให้นานๆค่ะ ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งรีบนะคะ และควรเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม และไม่ว่าความรู้สึกของพวกคุณในตอนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ พยายามมองทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงค่ะ อย่าให้อารมณ์ความรู้สึกอยู่เหนือเหตุผลเป็นใช้ได้ ตรงนี้ก็พิจารณาตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ การตีความไม่สามารถที่จะพูดให้ตรงกับทุกคนได้อยู่แล้ว แต่ว่าที่สำคัญเข้ามาในช่วงเวลาที่พวกคุณนะคะ แต่ละคนพร้อมที่จะเปิดใจกันแค่ไหน เอาภาพรวมของชีวิตตัวเองเป็นที่ตั้งค่ะ ถ้าเข้ามาแล้วไม่บั่นทอนเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม เดือนแห่งความรักนี้นะคะ ก็เอามาทุ่มเทกับการรักตัวเองกันก่อนก็ได้ นี่คือองค์ประกอบทั้งหมดนะคะที่เราเอามาตีความสถานะความสัมพันธ์ของพวกคุณ ทุกลัคนาราศีนั่นแหละค่ะ จะมีจุดที่ต้องดึงสติกันอยู่บ้าง เพราะว่าช่วงที่ศุกร์กับราหูอยู่ด้วยกันนะคะ คนมักที่จะใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล เรื่องของศีลธรรมความถูกต้องมันจะถูกละเลยได้ง่าย หนักเบามากน้อยแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน และเราก็จะแอบบอกไว้ในช่วงท้ายนี้กันเหมือนเช่นเคยนะคะว่า หลังจากที่ดาวอังคารถอยหลัง ต่อจากนี้ก็จะเป็นดาวพุธค่ะ ที่เขาจะเดินหน้าถอยหลังนะคะ ไปจนถึงเดือนเมษายน ยังคงป้วนเปี้ยนที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านนะคะ สังคมคนใกล้ตัว ความเป็นอยู่ การสร้างรากฐานความมั่นคง ซึ่งตรงนี้ตีความได้ทั้งในด้านที่ดีและเสีย แต่ว่าการให้ผลในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะมีบางส่วนนะคะที่ไม่ได้เหมือนกับสิ่งที่คุณรับมือกันอยู่ในปัจจุบันนี้สักทีเดียวค่ะ ด้วยปัจจัยอื่นๆ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าจะมีบางอย่างที่คุณขับเคลื่อนได้ แล้วก็จะมีบางอย่างที่คุณจะต้องดึงจังหวะรอโอกาส อยากให้คุณสังเกตสีของดาวแต่ละดวงไว้หน่อยนะคะ ผู้ที่ติดตามเราคุณจะทราบว่าก่อนหน้านี้ ดาวพุธเป็นสีเขียวแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสีเหลือง หลังจากคลิปนี้นะคะจะเป็นสีแดงค่ะ รวมไปถึงดาวศุกร์ด้วย แต่ว่าในขณะเดียวกันดาวพฤหัสดาวประจำราศีของคุณ จะค่อยๆกลับมาเดินหน้าเป็นปกติได้นะคะในเดือนมีนาคม ชีวิตคนเรามันก็แบบนี้แหละค่ะ สลับเรื่องนั้นดีเรื่องนี้เสีย ไม่มีอะไรที่จะดีอย่างเดียวหรือว่าเสียอย่างเดียวไปตลอด คนที่รู้จักจังหวะชีวิตของตัวเองคุณจะได้เปรียบ ซึ่งก็สอดคล้องกับดาวอังคารนะคะ ที่ยังคงสร้างความเปลี่ยนแปลงพลิกผันในชีวิตได้อยู่ค่ะ การที่จะต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อรอไปเริ่มต้นอะไรใหม่ ยังมีเกณฑ์นี้อยู่นะคะในอนาคต และก็เดี๋ยวก็จะตามมาขับเคลื่อนได้เป็นปกติในเดือนเมษายน ช่วงกลางปีนั่นแหละค่ะ คุณถึงจะเห็นอะไรได้ชัดเจนมากขึ้น จังหวะนี้นะคะ อะไรที่ขับเคลื่อนได้ก็ทำไปตามจังหวะแล้วก็โอกาสที่เข้ามาไปก่อน เราจะยังไม่ตีความอะไรมากค่ะ บอกได้แต่เพียงว่าไปสร้างเหตุให้มันดีเถอะค่ะ แล้วเดี๋ยวผลมันจะดีเอง และสำหรับเดือนแห่งความรักนี้นะคะ ไม่ว่าความรักของพวกคุณจะเป็นรูปแบบไหนค่ะ รักตัวเองกันให้มากๆเป็นสิ่งแรกนะคะ เพราะว่าเมื่อใดที่คุณรักตัวเองมากพอ เดี๋ยวมันจะดึงดูดความรักที่คู่ควรเข้ามาหาคุณเอง และในช่วงที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครต้องจบความสัมพันธ์ไป ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่คุณจะได้กลับมารักตัวเองกันอีกครั้ง และหลังจากนี้ก็ทำตัวเองให้มันเจ๋งกว่าเดิมนะคะ และอย่าลืมว่าความรักเป็นสิ่งที่ไม่ควรเร่งรีบค่ะ ควรเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สังเกตดูนะคะว่าอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ เรามักจะอยู่ได้ด้วยนานๆเสมอ และถ้าใครนะคะ คุณยังไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่ากลัวที่จะไม่ได้รับการยอมรับหรือว่าความรัก สุดท้ายแล้วนะคะ คุณจะไม่สามารถฝืนตัวเองไปได้ตลอดลอดฝั่งหรอกค่ะ จำไว้นะคะว่ายอมรับความจริงได้เมื่อไหร่ คุณจะพบความสุขที่แท้จริงได้เมื่อนั้น และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ